สวัสดีครับ แฟน Lord of the Rings Online เราจะมาลองลุยกับ instance นี้ดู ดูว่าไหวไหม มันเอาเรื่องวะ เอาเรื่องแน่ เฮ้ย ไปไหนเห็ดเราเนี่ย สวยมัน เฮ้ย
Why have you come?
ง่ายไปน้อง
Do you seek to oppose me?
อ่า
So be it. Lucan Kaduruba Inku!
เฮ้ยไอ้นั่นหน่อยก็โดนละ
Satalabalaga Kami!
ดูเขาพี่น้องอ่าเอาเลย จัดไปดี โอ้โหอันนี้มันสี่ตัวนะ บาดเลยไหมล่ะยังไงก็โดนอ่ะสี่ตัวนี้ยังไงก็โดนแน่นอน อุ้ยล็อกขา โอ้ยวุ่นวายเลย เอื้อตาย <laughs> เฮ้ยอ่อนมากไอ้น้อง ไหวนะน้องไหวอย่างนี้ไหว อ่า ดีดี จัดไปดี ไม่เท่าไหร่เลยนะ เฮ้ย มันไหวน่ะ ตายไหมเนี่ยตายไหม ยิงตายไหม อ้าว กลัวที่ไหน เอาไปดิครับ กลัวที่ไหนล่ะครับ ครับเข้ามาดิครับ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น มา มันร้าย เออ ตัวนี้มันโหดว่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่แม่งเก่ง เฮ้ยน้อง มันง่ายไปไหมน้องอ่าง่ายไปไหม ยังยังอีก ยังไม่หยุดตีแม่ง <laughs> เอาว่ะ เฮ้ยน้องอย่า อย่าไล่ให้ยาก ไล่ไม่จนไอ้น้องอย่างนี้ ไล่ไม่จนไอ้น้อง อ้าวเด็ก โอ้ยตัวนี้แม่งโหดเว้ย <laughs> ตีนานแล้วแม่งก็ตายที ตายดิ ตาย ตายยังวะ อ้าว ตายสิวะ ไม่ตายสักที ชะหน่อย เอาครับ อีกสักดอก จัดไป เออ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า ก่อนเดี๋ยวก่อน ตัวเล็กก่อนดีกว่า แม่ เอาเรื่อง อุ้ย ตายเฉย โหดจริงๆว่ะ ไอ้ไอ้ดันเนี้ยมันมี bidding ครับ ที่เราตายว่าเราเจอ bidding กันนะ ไอ้พวก bidding อ่ะหนักนะ ไอ้เดี๋ยวตัวเดียวละ เพราะตรงนี้มันแคบครับมันวิ่งลำบาก ลากไปข้างล่างดีกว่าอ่า มันลำบากมันลำบาก มา ไอ้ยะ เข้ามาเข้ามาดิครับ ตายเอาตายเอาไว้นะ ดันนี้มันก็โหดนะครับปกติมันให้ลงสามคนนะเราลงคนเดียว โซโล่เลยนะ <laughs> มา ตัวนี้ เอาสตันไปดีสตันไปดี วิสตันพลาด อ่า อันนี้แม่งมีสามตัวครับ เอาละครับ จัดไปดีจัดไปดีจัดไปดี วิ ไม่น่าสตันก่อนเลยเมื่อกี้ วิไม่ตายไม่ตายเพื่อนเอาตายแล้วตายแล้ว หลบก่อนหลบก่อน สู้นี้เนี่ย แคบแคบครับแคบ เอาทางกว้างๆหน่อย <laughs> หันไปยิงตอด ไอ้มันจะตายแล้วจะตายแล้ว อ้าวเหลือตัวใหญ่ครับ วู้วิ่งหนี วู้ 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 เอาเอายิงฟรีอย่างนี้ยิงฟรี ยิงฟรีครับผม เลือดเท่าไหร่วะเลือดล้านสี่เหมือนกัน อันนี้วิ่งช้าถ้าจะวิ่งช้า เฮ้ย วิ่งเร็วขึ้นแล้ววะ จะช้าหน่อยดิ วิ่งเร็วไว้ป่ะ ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้โห ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นพี่น้อง เฮ้ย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 อย่าแรงอย่าแรง ค่อยๆตบ ค่อยๆตบพี่น้อง มันจะโหดไปไหน วู้ชนะ อย่างโหดเลยว่ะ เดี๋ยวเจอบอสนี่ไหวไหมเนี่ย บอสเลือดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้มันจะมี มันจะมีสามสามกองนะตรงทางเดินมีสามกองแล้วก็ข้างหน้าอีกสองกองทั้งหมดเป็นห้ากอง monster ห้ากอง แล้วก็เจอบอส
Can you not hear the whispers? He hungers.
มาดีมาดีเอาบอสไปไหนวะบอสหายไปมาแล้วมาแล้ว
Haban Mazajala Balaga Menu Solu!
เอาละครับผมเลือดโอ้แปดล้านเลยเหรอ โอ้โห ตีกันกี่ปีเนี่ย เลือดแปดล้าน เอาไหม จัดอันนี้สักหน่อยวะ อ่าเป็นวิธีหน่อยเพิ่มเลือด เอานะ เอาเดี๋ยวดีมาดีมาดี ก็มาดิโอ้ตีหมื่นแปดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย แรงก็พี่ พี่แรงไปโอ้ เดี๋ยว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  เฮ้ยยังดียังดี ใจเย็นดีใจเย็นโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโหจะตายแล้ว เรานะไม่ใช่มันนะ วิมีลูกน้องมาอีก
Atmenamba Tabia Blakma!
โอ้โห มาไปแล้วพี่น้อง จะฆ่ามันยังไงล่ะพี่น้อง เฮ้ยไอตัวนี้ไม่อีกตัวอะไรวะ เอ้ยมี โอ้ no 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 เอื้อตาย ไม่ไหวว่ะ <laughs> โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยนะ ตัวนี้โหดมากครับ เราแบบโดนอัดแรงมากนะยิงไม่เข้าเลย อืม มันจะมีวิธีไหนแบบ ช่วยให้เราแบบว่าตบเบาลง โดนอัดเบาลงได้บ้างไหม ไอ้ตัวนี้มันโหดเพราะว่าตัวเนี้ย ท่านี้อ่ะท่านี้มันต้องไล่โหไล่เท่าไหร่ ท่านี้มีไล่บ่วะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ท่าอ่า ท่านี้โหไล่สองวิ ท่านี้ใช้ยาก เราจะไม่ได้ไล่นะสองวินี่เราจะยืนไม่ได้มันวิ่งไล่ตบแรงเลยนะ ท่านี้เป็น skill heal นะแต่ว่าเราอาจจะใช้ไม่ได้ ขออีกรอบไงถ้าไม่ไหวก็ ยอมฮะ <laughs> โหดโคตร มา อย่าปล่อยให้มันได้ได้ใจฮะเรา เดี๋ยวลองฮิวอ่ะ ไหววะ ได้เอาไว้ มาดีมาดี เข้ามาดีเข้ามาดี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  เฮ้ย โอ้ตบสองหมื่น เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมนายตบแรงงั้นอ่ะ ไปแรงไปเปล่า สองหมื่นเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นพี่น้องพี่น้องใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องแป๊บ อุ้ย แป๊บนะพี่น้องนะแป๊บนะ มีนั่นดิมีหมอกอีก บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วนายนายบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วใช่ไหม มันตกเอาตกเอาเวรกรรม เอ้ยฮิวสู้เว้ย ยอมมัน โอ้ โอ้โหมันวางนั่นเนี่ยสองอันแล้วชิบหายมันทำให้พื้นที่เราแคบลงพี่น้อง ช่วยด้วย อุ้ยตัวเล็กใหม่แล้ว โอ้โห หนังชีวิตแท้ๆ มันวางเนี่ยแม่งวางแบบ แม่งวางกวนมาก ไม่ออก โอ้ยกระเด็น กระเด็นนะครับผม โอ้ โอ้ย ไหลพระ โอ้โห โอ้ โอ้เก้าหมื่น เอื้อตาย <laughs> โอ้ ยอมยอมให้ตกเก้าหมื่นสอง โอ้โห ยอมก็ได้วะ เออ อัดคลิปมันๆนะอัดคลิปมันๆภาพกีฬามันๆ ก็ปกติอันนี้มันให้ลงสามคนนะอย่างที่บอกครับแต่เราจะลงคนเดียวดูว่าไหวไหมครับปรากฏไม่ไหวครับ เจอมันอัดทีเก้าหมื่นสองครับดูเลือดครับเลือดแสนหนึ่ง อัดเก้าหมื่นสองเวรกรรมเลยฮะ <laughs> เออลงขำๆแล้วลงขำๆอันนี้เป็นวิธีเล่นของมินเทลนะก็ตาม step เมื่อกี้แหละที่เราเล่นนะนะก็วิธีการเล่นก็ เนี่ยใช้อย่างเงี้ย skill heal ก้อนนี้นะ heal ได้ครับ แต่ต้องปรับเป็นนี่นะปรับเป็นสีสีน้ำเงินนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นแบบโซโล่ก็ ก็นี่ฮะก็ปรับนี่แหละเราเล่นสีแดงนะสีแดง ก็มีสีเหลืองนิดหน่อยฮะ support มาแล้วก็แต่ว่าตรงเนี้ย เราควรจะปรับเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าถ้าปรับเป็นสีน้ำเงินมันจะมี skill นี้ด้วยนะในการ heal ฮะ ถ้าเราปรับ stat อื่นอ่ะมันมันไม่มี heal อันนี้มันเป็นสีแดง ถ้าเราปรับเป็นอันนี้ยิงเต็มตัวนะ ยิงเต็มตัวมันก็จะมี skill เพิ่มเพิ่มอันนี้มาเป็นการยิงนะ แต่ว่า skill นี้ก็เป็นการยิง แต่ว่าเราจะ heal ตัวเองได้น้อยลงเพราะงั้นเราเลยปรับเป็นสีนี้สีน้ำเงิน มันก็จะมี skill อันนี้ heal ได้ฮะอันนี้ heal ได้ ส่วนใน skill พวกเนี้ย สามอันนี้เอาจริงๆมันไม่ได้ใช้เพราะว่า อย่างที่เห็นเมื่อกี้เรา เราไปลุยกับบอสอ่ะมันไม่มีเวลาให้เราไล่หรอก ไล่ตบแหลกเลยเราต้องวิ่งอ่ะถ้าเราไม่วิ่งก็โดนมันตบตายมันตบทีละโหเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นตบธรรมดาสองหมื่น เจอ skill ไปเก้าหมื่นสองเนี้ยมัน มันไม่วิ่งไม่ได้ครับมันตบโอ้โหตบฮิวไม่ทันอ่ะ เพราะงั้นเราต้องวิ่งครับ เวลาเราวิ่งก็มีแค่นี้ฮิวได้นะอันนี้หนึ่งหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอันนะฮิวได้ ไปดูความแรงนะอันนี้ สองหมื่นเก้า อันนี้แรงกว่าอันนี้แรงแรงกว่า ก็อันนี้ อ่านี่ก็ฮิวได้นี่ฮิวเบาๆแต่ว่า มันฮิวง่ายมันใช้ง่าย ส่วนท่าท่านี้ไม่ได้ครับท่านี้มี ไล่สองวินะไม่ได้โดนตบล่วงก่อน อันนี้ไล่ สองจุดเจ็ด วินาทีครับตายก่อนนะอันนี้ตายก่อน อันนี้ไล่จุดหนึ่งจุดหนึ่งก็ก็ไม่น่าทันตายก่อน ท่านี้ไล่ครับไล่สองวิก็ไม่ทันเนี่ย ล่วงแน่นอน ส่วนนี้ก็เป็นท่าเกราะนะใส่เกราะเข้าไป bubble ครับ มีสองอันนะ bubble อันนี้หนึ่งอันอันนี้ดีกว่า ส่วนนี้ก็ลองลงมา สองอันใช้สลับกัน ตรงนี้แหละแล้วก็วิ่งวนไป ลองเล่นดูครับมันดีมินเทลนะมินเทลโอเค เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ลงขำๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้หวังจะชนะมันได้ครับแล้วก็ลองลงเล่นๆดูว่าจะลองไหวไหมอะไรเงี้ย